เพราะอย่างอาจารย์ที่จุฬาท่านหนึ่งรัฐศาสตร์อาจารย์ปทุมพรท่านก็เขียนไว้นะแล้วท่านเขียนละเอียดมากเลยนะไม่ต้องอะไรต่ออะไรแล้วให้ใครช่วยตัดสินใจแทนแล้วท่านเขียนอย่างนี้นะ ตายตามธรรมชาติ แล้วใครจะมางานศพก็ไม่ต้องแต่งชุดดำนะ อาจารย์เขียนไว้หมดเห็นไหม คราวนี้มีบางคนก็กลัวเงี้ยไงว่าเอ๊ะเขียนไว้แล้วเดี๋ยวลูกเขาจะไม่ทำตามใช่ไหม มีพยาบาลเก่าคนหนึ่งวันนั้นไปบรรยายที่เชียงใหม่คุณสมมาตรทรอย แกอยู่อเมริกามานานนะ แกบอกดิฉันจะทำอย่างนี้ได้ไหม สักไว้ที่หน้าอกเลย no CPR มันเปิดมาเจอเลยนะบอกโอ้โหต้องทำขนาดนั้นเชียวเหรอ นะแต่ในต่างประเทศมีนะผมอ่านข่าว no CPR ไม่ปั๊มสักไว้เลยเปิดมาเจอเลยนะฮะแต่ส่วนมากจะอย่างนี้ฮะต้องคุยกับลูกหลานบางทีเขาหวังดีอยากให้คนรักอยู่นานๆแต่ถ้าเขารู้อ่านบทความอาจารย์สุมาลีเขาจะรู้ไม่ดีฮะรักนานๆไม่ดีผมจึงบอกว่าถ้าพ่อแม่มีชีวิตอยู่นะดูแลท่านให้ดีแล้วถ้าถึงวันหนึ่งท่านต้องจากไปให้ไปเถอะครับนะอย่าไปชดเชยกันช่วงนั้นเลยไม่เกิดประโยชน์
อาจารย์
นะ
ค่ะคำถามสุดท้ายคืออันนี้จะเกี่ยวข้องกับส่วนตัวนิดนึงคือคุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่คุณพ่อก็84 ก็คงจะต้องพอดีเมื่อช่วงหนึ่งเมื่อเช้าพี่เข้ามาแนะนำเรื่องการเตรียมตัวเหมือนกันกรณีเช่นนี้ค่ะ
ครับ ครับ
จะมีวิธีคือบางทีเคยถามคุณพ่อว่าถ้าเกิดเรียกเดย์นะคะคนไหหลำก็จะบอกว่า ถ้าเกิดเนี่ยเดย์ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วอย่างนี้เดย์จะเอาไม้ให้เจาะเขาบอกอย่าเพิ่งพูดเลยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้อาจารย์จะมีแนะนำวิธีแนะนำยังไงคะ
คนไทยจะเชื่อโชคลางฮะ จะเชื่อพวกนี้มากแล้วจะจริงๆถ้าเราเป็นชาวพุทธนะปัจฉิมโอวาทก็คือดูแลชีวิตอย่าให้ประมาทเตรียมทุกอย่างให้พร้อมไว้ นะฮะ ผมเองผมก็เขียนไว้นะ แต่ว่าอย่างเงี้ยพอจะให้ใครเป็นพยานหน่อยชักจะตกใจอาจารย์จะรีบไปไหนเนี่ยจะเป็นอะไรแล้วเหรอ ทำไว้เถอะครับแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย
จะไปให้คุณพ่อเขาทำเนี่ยค่ะแล้วจะไปพูดยังไงมันก็จะแบบเนาะ
นะ
<laughs> จะหาว่าไม่มงคลไม่เป็นมงคลหรือเปล่าจะ
ก็ความจริงเชิญท่านมาฟังบรรยายด้วยก็ดี
เพราะว่าจะเชิญเหมือนกันนะคะอาจารย์ อาจารย์
อ้าวผมบอกนะคือ
จัด
ก็เคยบรรยายให้กระทรวงพม.นะ
ค่ะ
กลุ่มผู้สูงอายุทั้งหลายอะแล้วก็เชิญมาฟัง
อ๋อค่ะ
เราจะให้ดูไงว่าจริงๆทางการแพทย์มันก็ไม่เกิดประโยชน์ทางกฎหมายทำได้แบบนี้
ค่ะ
ทางศาสนาเป็นยังไงเราจะได้คุยกัน
ค่ะ
นะส่วนมากจะเกิดจากความไม่เข้าใจ เขาบอกความกลัวเกิดจากความไม่รู้ถ้ารู้แล้วก็ไม่กลัวอะไรหรอกนะฮะ ทำไว้เถอะครับอ้าวหมดยังคำถาม
หมดแล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
อ้าวคราวนี้ผมต่ออีกนิดนึง บางคนก็จัดอันนี้ไว้แล้วบางคนก็บอกว่าเราบริจาคร่างทำยังไงเอาแนะนำอีก2เรื่องนะ คือ1บริจาคอวัยวะ ถ้าจะบริจาคอวัยวะเนี่ยต้องไปทำที่กาชาด นะฮะเนี่ยโทร1666นี่แหละ โทรที่กาชาดนะ แล้วถ้าเปิดบริจาคอวัยวะเนี่ยต้องบอกลูกหลานให้รู้นะไม่ใช่ตายแล้วมาแจ้งมันเสียหมดแล้ว ต้องแจ้งตอนที่อาการไม่ดีแล้ว แล้วกาชาดก็จะไปเลี้ยงไว้ เลี้ยงหัวใจไว้เพราะว่าถ้าเผื่อแกนสมองตายปุ๊บไม่นานหัวใจมันจะหยุดเขาก็จะต้องไปดูแลไว้นะแล้วมาใช้อันนั้นก็บริจาคไว้ได้แล้วเขาจะให้บัตรใส่กระเป๋าไว้ของผมก็มีใส่กระเป๋าไว้ว่าเนี่ยบริจาคอวัยวะไว้แล้วนะฮะ ก็ติดต่อกาชาดอีกอันหนึ่งก็คือบริจาคร่าง ให้นักศึกษาแพทย์ได้เรียนอันนี้ก็ต้องไปที่ภาควิชากายภาคของคณะแพทย์นะบริจาคนะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ จะ ถามมา ว่าให้มารับเมื่อไหร่บางคนก็บอกไม่ต้องทำพิธีรับไปเลย นะหรือบางคนก็บอกจะทำพิธี7 วันก่อนเขาก็ให้ทำแล้วก็มารับไปคราวนี้ขั้นตอนเขาจะเป็นแบบนี้เขาต้องไปผ่านกรรมวิธีแช่น้ำยาอะไรไว้ก่อนปีหนึ่งนะฮะแล้วมาให้นักศึกษาแพทย์เรียนอีกปีหนึ่งตอนนี้เวลาผ่านไป2 ปีเขาจะแจ้งทายาทกลับมาว่าจะมารับกลับไปเผาไหมถ้าไม่เผาเขาจะพระราชทานเพลิงรวมให้เลยนะเขาก็จัดการให้เขาเรียก พระราชทานเพลิงอาจารย์ใหญ่นะนี่ก็เป็นแบบนี้นะ นี่คือประเด็นอีกประเด็นหนึ่งถ้าเก็บประเด็นให้อีกแบบหนึ่งก็คืออย่างนี้ บางคนอยากไปเสียชีวิตที่บ้านเห็นไหมก็ทำได้ นะขอไปเสียชีวิตที่บ้านแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเวลาเสียชีวิตที่บ้านแล้วเนี่ยจะมีปัญหามากเรื่องหนึ่งเวลาขอใบมรณะบัตร เพราะถ้าเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเนี่ยมันจะง่ายพอเสียชีวิตที่บ้านปุ๊บเนี่ยบางทีก็เลยตำรวจมาปุ๊บ ก็เลยบอกว่าตายโดยไม่ปรากฏเหตุ ซึ่งผมก็ได้ เรียน เมื่อวานเพิ่งบอกหมอที่ศรีราชนะฮะ บอกว่าถ้าสมมติวันที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตที่บ้านเนี่ยหมอช่วยบันทึกไปหน่อยละกันนะว่าอันเนี้ยป่วยเป็นอะไรเป็นวาระสุดท้ายผู้ป่วยขอไปเสียชีวิตที่บ้านหรือญาติหรืออะไรก็ว่าไปแล้วก็เอาใบเนี้ยไปขอใบมรณบัตร นะครับแล้วถ้าเผื่อตำรวจมาเนี่ยก็อธิบายให้เขาว่าเคสนี้ไม่มีปัญหาอะไรญาติไม่ได้ติดใจเลยแล้วก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีปัญหาเรื่องประกันชีวิตไว้เยอะแยะ เห็นไหมอันนี้ก็อนุโลมไปเพราะไม่งั้นเขาไม่รู้เรื่องเขาส่งนิติเวชหมดอะแล้วนิติเวชก็ไปผ่า แล้วก็เป็นรายได้ของหมอนิติเวชไปซึ่งมันน่าเกลียดนะ บางทีบอกว่าลักศพเนี่ยบางทีมันก็เรื่องเงินทั้งนั้นแหละ นะผ่า ศพละ 3,000 ซึ่งมันไม่ค่อยดีนะ เอานะก็เก็บประเด็นให้แล้วนะเรื่องชีวิตหมดจดหรือยัง มีอะไรถามไหมจะได้เป็นเรื่องทรัพย์สิน
ระหว่างร่างกายกับอวัยวะค่ะ คือโดยรวมแล้วเนี่ย บริจาคอวัยวะ
ฮะ
ได้ประโยชน์โดยรวม
ฮะ
กับบริจาคร่างกายได้ประโยชน์โดยรวมอะไรมาก
ทำได้ทั้งสองอย่างฮะ
หมายถึงว่าคนสำหรับคนมีชีวิตอยู่
อ๋อประโยชน์คนละอย่างคือถ้าเผื่ออวัยวะเนี่ยเขาไปช่วยอย่างไตเนี่ยเขาก็ไปช่วยได้2 คน ตับไปช่วยได้นะหัวใจได้ปอดได้แต่ว่าถ้าเผื่อร่างกายเนี่ยก็เฉพาะนักศึกษาแพทย์ใช้เรียนก็ประโยชน์คนละอย่าง
แต่ว่าตอนนี้แบบคนส่วนใหญ่
อวัยวะต้องการมากกว่า ฮะเพราะว่าตอนนี้ คนยังรออยู่เยอะอย่างผู้ป่วยโรคไตเนี่ยเข้าคิวรออยู่เยอะเลยแล้วบางคนบริจาคแล้วบางทีก็ไม่ได้แจ้งมาก็เสียไปนะฮะ ตอนนี้บางรายถ้าเผื่อบริจาคแล้วก็ถ้ามีปัญหาก็ติดต่อกาชาดเขาผมก็เป็นที่ปรึกษากาชาดอยู่นะเราก็จะสอบถามให้เชิญทางนี้ฮะ อวัยวะหรือ มะเร็งอาจจะมีปัญหาอยู่นะถ้าเรื่องอวัยวะมีปัญหาเขาต้องดูว่าเป็นแบบไหนนะ ฮะ แต่ว่าถ้าเผื่อเรื่องร่างเนี่ยถ้าเผื่อกระดูกก็ใช้ได้นะแล้วแต่กายวิภาคเขาก็คงสอบถามเขาดูนะ ฮะ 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 ไม่ซ้ำซ้อนมันคนละอย่างกันเนี่ยร่างกายก็เอาศพไปทางนี้ก็เอาอวัยวะออกไปใช้ก่อน ไม่ซ้ำซ้อนกันทางนี้ฮะ
สมมุติว่าผู้ป่วยไม่ได้แจ้งความจำนงไว้ว่าจะบริจาคร่างใช่ไหมคะ แต่ก่อนสิ้นใจเงี้ยเกิดแบบมีจิตที่เป็นกุศลอยากจะบริจาคแล้วแจ้งกับญาติที่รอบเตียงเงี้ยค่ะ เราจะมีขั้นตอนดำเนินยังไงคะ
ได้ถ้าตราบใดที่ยังมีสติดีอยู่เขาก็แสดงเจตนาเขาได้ตอนนั้นนี่เขาเอกสารมาเซ็นเท่านั้นไม่ยากครับหรือแม้แต่บางทีไม่ได้แสดงเจตนาไว้เลยนะแต่พูดด้วยวาจาญาติเขาก็ให้ได้ ญาติก็ให้ได้ นะ ครับเชิญฮะ
อาจารย์ฮะขอถามว่าเมื่อกี้นี้อาจารย์บอกอายุ 18 ปีขึ้นไปใช่ไหมครับ
ฮะฮะ
ทีนี้ถ้าหากว่าอายุน้อยกว่า 18 ปีเนี่ยพ่อแม่จะมีบทบาทยังไงหรือเปล่า
ถ้า18 ปีต้องแล้วแต่พ่อแม่ละ
ถ้าต่ำกว่าใช่ไหมฮะ
ฮะถ้าต่ำกว่าต้องแล้วแต่พ่อแม่ละแต่ว่าถ้าเด็กเนี่ยรู้เรื่องก็ต้องถามเด็กด้วยนะ เห็นไหม
ถ้าเด็กอายุต่ำกว่าที่จะรู้เรื่องนี่ก็
อย่างนี้เราก็ใช้หลักทั่วไป หมอเวลาที่เราภาษาทางการแพทย์เราต้อง inform consent ขอ consent จากพ่อแม่ใช่ไหมเราต้องขอ assent จากเด็กด้วยถ้าเด็กรู้ตัวดีแล้วเห็นไหม ฮะสัก8 ขวบเนี่ยรู้แล้วนะต้องคุยกับเด็กด้วยครับ
อ๋อถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่ต้องคุยกับเด็ก
ครับคือถ้าเด็ก ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยก็แล้วแต่พ่อแม่ละแต่ส่วนมากไม่ค่อยเกิดแบบนี้นะที่จะเกิดขัดกันแบบนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับเชิญทางนี้ฮะ ฮะ ฮะ อ๋อทางการแพทย์เขาดูเองฮะ ทางการแพทย์ดูเองไม่ใช่ใคร ไม่ใช่จะใส่ให้ใครก็ได้นะเพราะเขาต้องดูรายละเอียดแล้วก็บางทีเนื้อเยื่อไม่ตรงกันบางคนเข้าคิวอยู่นะแต่ไม่ได้ฮะเพราะมันเข้ากันไม่ได้ก็ต้องข้ามคิวไปเอาคนที่ได้ขึ้นมา ครับ ทางการแพทย์เขาดูเองครับ ต้องปรึกษากาชาดนะฮะ ต้องปรึกษากาชาด ครับ เดี๋ยวเขาหัวใจเด็กเหรอ ฮะ เอาข้ามไปคุยเรื่องทรัพย์สินหน่อยแล้วกันนะ เรื่องทรัพย์สินเนี่ย อันนี้ดูในชีทที่แจกให้แล้วกันนะฮะอันนี้ไม่ได้ทำ PowerPoint มา คือ อย่างนี้เรื่องทรัพย์สินเนี่ยเอาสองเรื่องนะ หนึ่ง ถ้าเป็นพวกสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์คืออะไร คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ อย่างคุณมีแหวน แก้วแหวนเงินทองไงนะ อันนี้ง่ายมาก มีแหวนมีสร้อยเนี่ยคุณมอบให้ใครก็คนนั้นล่ะ สังหาริมทรัพย์ให้โดยการส่งมอบ แค่นี้เองครับ นะให้แล้วแล้วกันแต่ถ้าเผื่อ ไม่ได้ทำอะไรไว้เลยนะ ไม่ได้ทำอะไรไว้เลยแล้วเสียชีวิตเนี่ย เขาจะแบ่งให้เขาเรียกทายาทโดยธรรม ทายาทโดยธรรมกฎหมายจะเรียงลำดับไว้ นะ อ้าวใครมาก่อนอ้าวลูกใช่ไหมแล้วถ้ามีสามีภรรยาต้องแบ่งยังไงกฎหมายจะเรียงลำดับไว้ก็ไล่ไปตามนั้นละนะก็ลูกสามีภรรยาพี่น้องก็มาทีหลังนะอะไรก็ว่าไปนะอันนี้คือไม่ได้ทำไว้นะกฎหมายก็ดูลำดับญาติละ แต่ ถ้าเผื่อ อีกแบบหนึ่งคือทำพินัยกรรมไว้ ทำพินัยกรรมไว้ คราวนี้พินัยกรรมเนี่ย ถ้าทำพินัยกรรมไว้พินัยกรรมจะตัดทายาทโดยธรรมเลย สมมติมีลูก3คน ปกติลูก ภรรยาสามีจะมาก่อนใช่ไหมฮะมาก่อนพี่น้องแต่เกิดเขียนพินัยกรรมไว้ว่ายกให้ พี่น้องหรือยกให้เพื่อนอย่างเงี้ยตัดเลยนะฮะเป็นไปตามพินัยกรรมเลย เห็นไหมเพราะบางคนยกให้การกุศลไปหมดเลยลูกหลานก็ไม่ได้ เพราะพินัยกรรมมันจะตัดทายาทโดยธรรมละเอานะ คราวนี้ก็มี วิธีที่จะทำกันส่วนมากเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรมากนักก็มอบกันไปแต่ถ้ามีเนี่ยต้องทำพินัยกรรมไว้คราวนี้ บางคนก็ถามว่า มีตึกแถวอยู่นะ แล้วมอบให้มันแล้วเดี๋ยวมันไม่เลี้ยงทำไง มันไล่ออกจากบ้าน ผมก็คิดว่าจริงๆลูกหลานเลี้ยงมาก็รู้ว่าใครเป็นใครยังไงนะฮะ แต่ถ้าไม่แน่ใจ มันก็เกเรทั้ง3คน4คนนะ ในทางกฎหมายสามารถเขียนอย่างนี้ได้ฮะ มอบตึกเนี่ยให้นะ มอบตึกให้5ห้องแต่ ขอสงวนสิทธิเก็บกินไว้เก็บค่าเช่าจนเราตายระบุไว้ได้ฮะ นะให้แต่เราจะเก็บผลประโยชน์ไปเรื่อยๆจนเราตายอันนี้ในทางกฎหมายเรียกว่าสิทธิเก็บกินเราก็ระบุไว้เลยอันนี้ก็ต้องตามนั้นล่ะนะฮะ อ้าวคราวนี้มาถึงเรื่องพินัยกรรมพินัยกรรมทำได้ ในทางกฎหมายจริงๆทำได้ตั้ง7แบบ นะแต่2แบบที่เขานิยมกันนะฮะ ก็คือ1 แบบหนึ่งก็คือเขียนด้วยลายมือของคุณเอง แบบนี้ไม่ต้องมีพยาน แบบนี้คือประเภทไม่อยากให้ใครรู้ เขียนแล้วลงเซ็นชื่อก็ใช้ได้ละเพราะเป็นลายมือของคนนั้นเอง เห็นไหม แล้วแบบนี้ก็เก็บไว้ เก็บไว้ เพียงแต่ว่าต้องเขียนเป็นสักนิดหนึ่งนะฮะเขียนเป็นสักนิดหนึ่งก็ไม่ยากครับนะ ขึ้นต้นอย่างเงี้ย อันแรกเนี่ยคือเงื่อนไขการตายถ้าข้าพเจ้าถึงแก่ความตาย หรือข้าพเจ้าถึงแก่กรรมใช่ไหม ก็เอาชัดๆอย่างนี้นะ อย่าไปเขียนให้มันกำกวมนะถ้าข้าพเจ้าไม่อยู่ในโลกนี้แล้ว ไม่ต้องมาตีความอีกไม่อยู่แล้วไปอยู่ไหนเล่านะ เอาชัดๆถ้าข้าพเจ้าถึงแก่กรรมถึงแก่ความตายนะ เอานะ จะยกทรัพย์อะไรให้ใครนะฮะคราวนี้ถ้ามันเป็นสังหาริมทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเนี่ยคุณก็บอกเขาสักหน่อยคุณเก็บไปที่ไหน แล้วเดี๋ยวเขาหากันทั้งบ้านละ อยู่ในลิ้นชักในห้องนอนอยู่ในตู้กับข้าว บางคนเก็บไปแปลกๆนะ อยู่ในถังขยะอะไรเนี่ยไม่แนะนำนะให้เอาแก้วแหวนเงินทองไปเก็บถังขยะเพราะมันเคยมีข่าวกลัวขโมยมากใช่ไหมเก็บถังขยะเสร็จแล้วไปเทเอง <laughs> นะ บอกเขาหน่อยอยู่ที่ไหนไอ้นี่คือพวกสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมฮะ ถ้าเงินในแบงก์ก็บอกเลขบัญชีหน่อย เห็นไหม แบงก์ไหนบ้างใบหุ้นอะไรก็ระบุไปนะ คราวนี้ถ้าเป็นที่ดินที่ดินก็ต้องบอกเลขโฉนดครับเลขโฉนดนี้ อยู่ที่ซอยเท่าไหร่คุณอย่าไปบอกมีโฉนด ที่ดินแปลงสุขุมวิทให้ใครไม่รู้ได้ไงสุขุมวิทมันยาวไกล นะระบุไว้หน่อยเลขที่โฉนดอยู่ซอยเท่าไหร่อะไรนะ เอานะฮะ คราวนี้ที่สำคัญก็คือว่า อาจให้ใคร ถ้าให้คนเนี่ยคุณระบุชื่อ นามสกุลเข้าไปให้ชัดเจน ให้หมาแมวไม่ได้นะ ทุกวันนี้คนบางคนรักหมากันลูกไม่ได้มันรับไม่ได้